สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี เต็นท์ที่ขายรถสวย เต็นท์ที่ขายรถดีๆ เต็นท์ที่ขายรถราคาไม่แพง ที่สำคัญต่ายฝากด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ต่ายสักนิดช่องทาง YouTube ช่องต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า วันนี้ตัวพิเศษคันพิเศษอีกเช่นเคย แถมราคาต่ายได้มาพิเศษ เพราะฉะนั้นพี่ๆประทับใจแน่นอนซื้อรถไม่แพงเนี่ย ช่วงโปรโมชั่นเดือนธันวาคมนะครับ หกสาม ก่อนสิ้นปีนี้ อยากได้รถกลับบ้าน อยากได้รถดีๆสักหนึ่งคัน คิดถึงต่ายนะครับ เบอร์โทรต่าย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ต่ายมีรถสวย มีรถดีๆ ให้พี่แน่นอน มาเข้าเรื่องกันวันนี้ หามาแล้วพี่ Mitsubishi Triton นะครับ ตัวโฉมปี สองพันสิบแปด ตัวนี้พิเศษเป็นตัว Athlete ตัวพิเศษโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเบาะหนังผู้สตาร์ท ปุ่มสตาร์ท ขอโทษทีใช้คำภาษาไทยแล้วกัน เบาะหนัง ปุ่มสตาร์ท ปุ่มฟังก์ชันต่างๆที่พวงมาลัย กล้องหลัง จอ ล้อแม็กลายโรงงาน เนี่ยครับ ลายพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวทคลีนดีเซลนะครับ เนี่ยแหละ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ประมาณนี้เลย ข้อมูลแน่นๆ เนียนๆ แบบนี้ ให้พี่เข้าใจกันง่ายๆ และมาพร้อมกับราคาที่แสนจะสุดๆ ราคาเราตั้งขายเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วนะ ก่อนธันวาคม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่เดือนนี้ทุกคนรู้อยู่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ขอมาให้ ขอจากใจ ขอบอส ขอเท่าแก่มาให้แล้ว ส่วนลด สามหมื่น บาทพี่ ส่วนลด สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้น Athlete คันนี้สีขาว ปี สองพันสิบแปด วิ่งมา สามหมื่น กว่าโลเนี่ย ต่ายขายอยู่ณปัจจุบันนี้ในราคาแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ห้าแสนกับอีก เก้าพัน บาท เพราะฉะนั้นสบายพี่ๆ สบายเงินในกระเป๋าพี่ไปถึง สามหมื่น บาท ทุกอย่างฟรีหมดนะครับ ที่นี่จะดาวเท่าไหร่อยู่ที่พี่ มีเครดิตฟรีดาวแน่นอน ถ้าไม่มีเครดิตจะต้องมีดาวนิดหน่อย เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นอยู่ที่เคส by เคสของโรงงานของ แต่ละบริษัทหรือของตัวพี่พี่เองเนี่ยแหละครับที่สำคัญนะครับมา เดี๋ยวเราจะพาชมเข้ามาใกล้ๆพาชมห้องเครื่องภายในรอบคันเนี่ยพี่เห็นกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่ายเปิดภายในให้ดูห้องเครื่องก่อนอ่ะห้องเครื่องนี้เลยขออนุญาตให้น้องเข้ามาเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ ดี ไอ ดี เลย สองจุดสี่ นะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับที่น้องถ่ายให้ดูนะครับ ระบบควบคุมล้อห้ามล้อต่างๆนะครับน็อตทุกจุดทุกอย่างนะครับ เราไม่มีขยับพูดตรงๆเลย เป็นเครื่องยนต์ common rail นั่นแหละน้องพยายามถ่ายให้ดูแม้กระทั่งขอบฝากระโปรงที่นี่ ให้ดูกันจะว่าทุกอย่างไม่ขยับทุกอย่างไม่มีนะครับ ไม่มีขยับจริงๆสีเสือเดิมขัดสีฉวีวรรณให้เรียบร้อยแน่นอนอบโอโซนฉีดยาฆ่าเชื้อกันโควิดให้ด้วย เนี่ยแหละที่ เอ็ม ซี เราทำได้ทุกอย่างไฟหน้าที่สวย daytime daylight ตัดหมอกมาเต็มนะครับลายสติกเกอร์ทุกอย่างครบ push start ไฟเลี้ยวที่กระจก ตัวนี้ห้าราคาปัจจุบันเลยนะพี่นะ ราคาหักส่วนลดไปเลยต่ายพูดตรงๆ ห้าแสนเก้าพัน บาทใช้ เก้า บาทเนี่ยออกรถผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หมื่นน่ะหมื่น หมื่นสองร้อยอ่ะดิวไปก่อน ประมาณนี้เลยพี่ ถ้าพี่ดาวได้เยอะ สุดยอด แต่ถ้าพี่ซื้อสดรับไปเลย ฟรีโอน แค่นั้นเองรอบคันเห็นไปแล้ว ภายในห้องเครื่องเห็นแล้ว ให้น้องพาชมห้องโดยสารมา ห้องโดยสารก็จะเป็นปัวปุ่มสตาร์ทนะครับ ไฟเลี้ยวปรับกระจงกระจกมองข้างนี่ไฟฟ้าหมด เกียร์ธรรมดาตัว cab นะครับ ตัวสูงนะครับ ตัวนี้นี่แหละพวกคุม control เครื่องเล่นเครื่องเสียง ตัวนี้เป็นความเร็วนะครับ จอเพราะมีกล้องหลังมา หก เกียร์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าๆกันไปเนี่ยแหละตัว cab ตัวสูงตัวสวย ตัวสดนะครับ สามหมื่น กว่าโลพี่ สองพันสิบแปด ห้าแสนเก้าพัน บาท หาไม่ได้อีกแล้วในรุ่นนี้จบกันตรงนี้แหละเนี่ย มุมนี้เลย ห้าแสนเก้าพัน บาท สวยๆ สดๆ มีอะไรติดต่อต่ายเลยพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้พี่ add ไลน์เพิ่มเพื่อนต่ายได้นะครับ ที่สำคัญกดติดตามปานีสักนิดช่องต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า ช่องนี้แหละ พี่จะเจอรถที่สวย รถที่ราคาถูกเมื่อไหร่ เอามาให้เมื่อนั้น ลงราคาอีกเมื่อไหร่ ก็จะเอามาลงในช่องเมื่อนั้นเนี่ยแหละครับ วันนี้ต่ายฝากไว้ด้วยพี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทกับแอดลีดทรงสวยๆขนาดนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพันสามร้อย บาท กรณีไม่ดาวนะพี่ ถ้าพี่ดาวซื้อสดซื้อผ่อนกิ้งกลางพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก วันนี้ต่ายไปก่อนครับผม สวัสดีครับ